เปิดฤกษ์แต่งแก้มบุ๋มพีทแค่จัดสถานที่จัดงานก็อลังการไม่ธรรมดา ส่วนแผนคืบหน้างานแต่งล่าสุดหนุ่มพีทบอกว่าเรื่องของแขกการ์ดลำดับต่างๆ แต่ตอนนี้ที่สรุปเบื้องต้นคือจะจัดโรงแรมไหนวันไหนส่วนเรื่องอื่นๆยังอยู่ระหว่างการเตรียมการ ด้านแก้มบุ๋มยอมรับว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้เตรียมการใดๆเกี่ยวกับงานแต่ง เพราะต่างคนต่างทำงานอยู่ โดยตนนอกจากจะรับงานแสดงแล้ว ยังทำงานขายออนไลน์ ซึ่งพบว่าชื่นชอบเพราะมีความเป็นอิสระ และเป็นเจ้านายของตัวเองสำหรับฤกษ์วิวาห์หวานได้กำหนดอย่างเป็นทางการแล้วในวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 ณ โรงแรมสยามเคมปินสกี อีกทั้งก่อนหน้านี้พีท กันตพรได้โพสต์ภาพแห่งความสุข เมื่อพีทแก้มบุ๋มพาคุณพ่อคุณแม่ของทั้งคู่มาเจอหน้ากันเป็นครั้งแรก เพื่อทำความรู้จักและพูดคุยถึงเรื่องงานแต่งงานของทั้งคู่ทำเอาว่าที่เจ้าบ่าวอย่างพีทตื่นเต้นไม่น้อย ซึ่งพีทก็ได้เขียนแคปชั่นสั้นๆว่าอีกหนึ่งวันสำคัญของเราทั้งคู่ครับ วันนี้เป็นวันที่ผู้ใหญ่ของเราทั้งสองฝ่ายมาพบกันอย่างเป็นทางการครั้งแรก ทำความรู้จักและวางแผนเรื่องงานแต่งงานนะครับ ตื่นเต้นนะบอกเลยครับ เรียกว่าเป็นโมเมนต์ดีๆที่น่าประทับใจ โดยมีทั้งคนในวงการบันเทิงและแฟนๆ ต่างเข้ามาแสดงความยินดี พร้อมทั้งบอกว่าเป็นรูปครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลยทีเดียว